ครับจากสวนลุงหมู ป้าตุ้ย พันไม้ครับ สดๆร้อนๆเลยนะผมเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลย นะครับ ดึกหน่อยวันนี้นะครับมี จะต้องรีวิวชะนีเกาะช้างแล้วก็หมอนทองที่เกาะช้างนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะครับดึกหน่อยตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 3 ทุ่ม 36 นาทีวันที่3เดือน2ครับปี66วันศุกร์นะครับ
สวนสุปัญญามาให้ถึงสวน
ก็
คุณกุ๊ก
เดี๋ยว
วิ่งมาให้เองเลยเหรอ
รอกินกันเลยนะครับก็บอกว่าลูกนี้มาจากสวนสุปัญญานะครับ คุณกุ๊กคุณฟ้ามาด้วยกันไหมหรือมา
สวนมาด้วยกันสวนอยู่ที่อยู่เกาะล้านเนี่ย
เอา ก็คุณกุ๊กกับคุณฟ้าเอามาให้ที่สวน
เกาะช้าง
เอามาให้ที่สวนนะครับวันนี้เนาะ เห็นแต่รูปนะวันนี้ผมเห็นแต่รูปคุณกุ๊ก นะครับเพราะว่าพอดีวันนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับแล้วก็ เพิ่งกลับมาเลยเนี่ยเพิ่งแบบกลับมาเนี่ยแล้วก็ไลฟ์เลยกลับมาแล้วก็ไลฟ์เลยนะครับ เดี๋ยวรอกันนิดนึงนะครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็น ไอ้ดูอย่างนี้
สวยสวยชนีตรงนี้สวยมาก
สวนสุปันทุเรียนเมืองตราดครับอันนี้เบอร์โทรของทางสวนเนาะ นะครับ เขียนไว้ที่เท่าไหร่ ชะนีเกาะช้าง นะครับลูกนี้เท่าไหร่ 4.2 กิโลนะครับ 4.2 กิโลนะครับอ๋อตัดเท่าไหร่31 มกราคม 66อ่ะ
ถูกแล้ว
หมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมหมูนะครับเรามา <laughs> ดึกนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเนาะ
ต้องดึกแหละต้องดึกแหละ
<laughs> มาดึกหน่อยเพราะลูกไป สวนพัทยามาไปพ่นยาทำหญ้ามาที่พัทยา
ครับผม เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยนะครับเอาเลยชะนีเลย
ไปดึกจะดึก
ชะนีเสร็จแล้วเดี๋ยวมาหวานกันเลยนะครับ ก็ชะนีเกาะช้าง ชื่อเสียงเรียงนามนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่า
ไปเดือนนี้จะมีต้นมาแล้ว
เดี๋ยวมีต้นด้วยใช่ไหม
เซ็ตเค้กเกาะช้างเซ็ตเค้ก
เดี๋ยว ก็ ชะนีเกาะช้างที่ผมกำลังจะรีวิวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีต้นพันธุ์ชะนีเกาะช้าง
จากต้นพันธุ์
จาก แท้ๆเลยจากสวนสุปัน นะครับจากสวนสุปันนะครับก็เดี๋ยว เป็นชะนีเกาะช้างจากสวนสุปันที่ให้ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กินให้ดูก่อนเลยกินให้ดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวต้นพันธุ์ก็จะมาละ ก็เดี๋ยวจัดจำหน่ายกันอีกทีนะสำหรับคนที่สนใจ ทุเรียนพันธุ์ชะนีเกาะช้างแท้ๆเลยนะ มาจากเกาะช้างแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องมีราวเลยใช้คำว่าอย่างนี้เดี๋ยวคุณสุปันเคยบอกว่าเดี๋ยวมีเลยแบบ ต้นทุเรียนอยู่กับทะเลเลยนะ ต้นทุเรียนอยู่ทะเลเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ
เอาทีพูดีสองพู
สองผู้
ทำไมสุกแล้วนะ
ตกหอมปุ้งเลย
หอมฟุ้งหอมฟุ้ง
จริงยังไม่หลุดเลยเนี่ย
แกะหมดเลยเดี๋ยวนี้
เละหรอก แค่เป็นไปได้
แต่มันไม่ได้เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดมนิดนึง
หอมฟุ้งแล้ว
หอมนะแต่ไม่ได้ฉุน
จ้า
หอม
เพิ่งจะสุก
เพิ่งจะสุกแต่ไม่ได้ฉุนนะ
ยังไม่ได้งอมปิงยังไม่
ได้อารมณ์หอมได้อารมณ์หอม
แค่ ปิงยังแค่ล้าๆยังไม่หลุด
เปียงร้าวอยู่ เอาเลยอยากเห็นแล้วเดี๋ยวมีต่อด้วยหมอนเลย ต่อด้วยหมอนเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับสมาชิกทุกท่านนะ ก็สวนสุปันเนี่ยนะครับเขาเป็นเจ้าของสายพันธุ์ทุเรียนทองหล่อนะครับแล้วก็ นกขมิ้นเมืองตราดนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ดังฮอตนกขมิ้นเมืองตราดอะฮอต คือออกทีวีบ่อยนะครับช่วงนี้ แล้วก็ชะนีลูกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชะนีเกาะช้างโอ้โหดูสีดิเนาะ
สีสุดยอดเลย
สีน่ากินมากเลยอ่ะ
สุดยอด
ดูสี กำลังหอมเลยนะคือ
กำลังเลยขนาดเนี้ย
กำลังกินเลยนะ
ไม่ใช่หาม
ปิงยังไม่ล้าวนะครับ
ทุกไม่ปิง
สุกในปลิง ดูสี ชะนีเกาะช้างโอ้โห อะไรกันเนี่ย จานแล้ว ดูครับ ผมบอกเลยครับที่ผมกินเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีต้นพันธุ์มานะครับ เป็นต้นพันธุ์จากไอ้ลูกที่ผมรีวิวนี่เลยนะมาจากต้นพันธุ์เกาะช้างเลยต้นพันธุ์จากเกาะช้างเลยนะครับ
ตามด้วยหมอนทอง
อ่ะต่อไปนี่หมอนนะครับเดี๋ยววาง
พอช้างมันกันครับโอ้โหลูกนี้เท่าไหร่เนี่ย
ลูกนี้หมอนทองเกาะช้างลูกนี้กี่โลอ่ะ
5 โลฝ่ามั้งลูกนี้
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ใหญ่หนัก
6 หรือ 5เนี่ย6 หรือ 5เพื่อสมาชิก5มั้ง 5.2
เนี่ยประมาณนั้นนะ
อันนี้หมอนทองเกาะช้างมาจากเกาะช้างนะครับจากสวนสุปันเหมือนกันนะ
สวยมากครับลูกใหญ่มากภูแต่งตึงมาก
แต่งตึงเลยเหรอ
ภูแต่งมาก
น่ากินอีกแล้วนะครับ
น่ากินน่ากินทั้งสองลูกเลย
น่ากินทั้งสองลูกระหว่างลงหมูผ่าผมให้ดูชะนีเกาะช้างครับเพื่อสมาชิกแม่สี วันนี้เรากินทุเรียนนะดึกๆอย่างเงี้ยมีเพื่อนสมาชิกต้องแบบน้ำลายสอกันบ้างแหละนะต้องมีหิวอ่ะผมพูดเลยต้องมีหิวอ่ะ แล้วช่วงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกบ้านจะมีตู้อะไรนะทุเรียนอยู่ตู้เย็นนะไม่มี
ตรงนี้มันยัง
เราดูเรากินน้ำลายไปก่อนแล้วกัน <laughs> ยูบอกได้เลยนะครับ
ทุเรียนทวาร ตอนนี้เพิ่งลูกแค่เท่ากระป๋องนมเองครับทุเรียนธรรมชาติทุเรียนที่จะฤดูเขาเราเพิ่งจะลูกกระป๋องนมขนาดนี้
ครับ คุณภูริวัฒน์บอกว่าสวัสดีครับคุณกิมลุงหมูและทีมงานทุกท่านโอ้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่เลยนะแบบต้องแบบเพื่อสมาชิกเลยนะคือ
ครับผม
ยุ่งมากนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมไปต่างจังหวัดมานะไปต่างจังหวัดมาไปที่สวนที่พัทยามา กลับมาสวนร้อนก็มาไลฟ์กันเลย นะครับมาแบบเร่งรีบเลยนะครับเดี๋ยวกลัวมันข้ามคืนแล้วมัน ไม่ได้โชว์ศักยภาพของเนื้อนะครับ ดูดิเนื้อเขาโอ้หมอน
อร่อยดีมาก
เนื้อดีนะ
ดี
เนื้อดีเนื้อดีนะ
แก่จัดทั้งนั้นเลย
ลุงหมูบอกแก่จัด
เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหดูสี น้ำลายสอหมอนทองลูกนี้หมอนทองเกาะช้างนะครับลูกนี้ มาจากเกาะช้างนะจากสวนสุปันนะครับ เจ้าของสวนมาเองนะครับวันนี้คุณกุ๊กกับคุณฟ้ามาที่สวนนะครับเอามาให้เลยนะ ก็เดี๋ยวลองดูกัน แต่ผมพูดว่ามันไม่น่าพลาดอะ ดูสีแล้วไม่น่าพลาดรสชาติ
เขาก็รอลุ้น
เขารอลุ้นด้วยเหรอ
ต้องรอลุ้นเลยครับสุดยอดเลยครับ
โอ้ยทรงนี้ไม่ต้องรอลุ้นแล้วสีขนาดนี้
สีขนาดนี้หนามขนาดนี้แล้วก็ทุเรียนมันแก่เต็มที่เลย
โอ้ดูหนาม ดูหนามนี่ไงโอ้โหหนามมัน
โอ้
แก่สุดเลยอะเห็นนะ สุดเลย โอ้ดูนี่เทียบกับชะนีเลยนี่ดู ชะนีเกาะช้างกับหมอนทอง เดี๋ยวผมวางไว้คู่เลยเอาไว้คู่กัน
วันที่14 กุมภาพันธ์ เปิดจองนกขมิ้น
นี่
รอ
14 กุมภาเหรอ
เปิดจองลูกไปติดตามที่สวนสุปันนะ
หลังไม่บอกว่า14 กุมภาสวนสุปันจะเปิดจอง ลูกใช่ไหมนกขมิ้นกับทองหล่อ ไปตามที่สวนสุปันเอาเองเพจเขาอยู่ไหน นี่เพจเขาอีกครั้งหนึ่ง ตามเอาเองนะใครอยากกิน ก็บอกว่าโชคดีเขาดังด้วยนะออกทีวีบ่อยสายพันธุ์ นกขมิ้นเนี่ยนะครับ
วันนี้ไม่อยู่ไงไม่ได้ขอลายเซ็นละ
ไม่อยู่ใช่ไหม ขอเลเส้นหน่อยนะ ดูอยู่นะครับคุณสุปันดูอยู่นะคุณสุปันทักทายได้นะบอกว่า
อ๋อ
พิมพ์มาได้นะแบบจะเปิดจองลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ พิมพ์มาแจ้งลูกเพื่อนสมาชิกเลยเขาจะได้ inbox ไปหาคุณเลยนะมาเอาทางผมผมก็ไม่มีลูกให้กินนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเอาต้นอ่ะที่ผมมีเอามาคู่กับชะนีลูกนี้ครับ วางคู่กัน ทุกท่านจะเห็นเนาะ ชะนีเกาะช้างกับหมอนทอง ผมวางคู่นี้แล้วมันสีมัน แตกต่างอยู่แล้วนะครับนี่ให้ดูลูกภูใหญ่นะครับ ซ้ายมือเป็นหมอนทองจากเกาะช้าง ขวามือเป็นชะนีเกาะช้างนะครับ ก็ชัดเจนเรื่องสีสันนะครับสีสันที่ แตกต่างแต่พอพูดถึงเรื่องเนื้อนี่
ดีมาก
บูยีกันมากนะบี้กันมากลูกนี้บี้กันมาก เหมือนเป็นแบบทุเรียนภูเดียวกันเลยแต่คนละพันนะดูดิเหมือนเอามาประกบกันแล้วเอ้ยแม่งลูกเดียวกันเปล่าวะไม่ใช่นะครับ
โอ้กำลัง
กำลังกิน
กำลังเลยอร่อยมากอันนี้
แกะหมดอะหมอนอะ
คือ ต้องบอกว่านี่ขออนุญาตเสียมารยาทนะผมขออนุญาตเสียมารยาทนะ นี่กำลังเลยกำลังเลย กำลังเลย
เนื้อดีมากครับเยี่ยม
นี่ชะนีกำลังเลยอู้ เอาคุณสุปันบอกว่าชะนีเกาะช้างเปิดจองลูกแล้วด้วย
จอแล้วเหรอโอ้โห
ไป
ตังรีบตังเลยนะครับ
สั่งเลย
เยี่ยมมากครับเนื้อดีมากแล้วอร่อยมากเขาดูครับเนี่ย
สั่งเลย เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวกินวันเนี้ยกินให้ดูนะครับ
ครับ จะกินให้ดูครับอร่อยมาก
ถ้าเลยรีวิวพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วนะโอ้โหวันนี้ถ้าไม่รีวิววันนี้เสียดายแย่นะครับเนื้อดีจริงๆดูสีอีกทีหนึ่งชะนี กับหมอน อันนี้ชะนีนะชะนีเกาะช้างนะ อันนี้หมอนทองนะครับจากเกาะช้าง
จะเนื้อออกไหม
สีสวย
เดี๋ยวออกให้
ดูเป็นปั้นดูซูม
ปูเลย
เป็นปั้นใช่ไหมหมอนทองก่อน
เดี๋ยว ห่วงใต้นิดหน่อย
ใครสนใจอยากจะสั่งลูกไปกินนะครับดู Facebook คอมเมนต์ที่ชื่อสุปัญญานะครับนี่เจ้าของสวนเลยนะ เจ้าของสวนเลยเจ้าของลูกที่ผมรีวิวเนี่ยนะครับผม ซื้อกันเองนะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าใครอยากกินทุเรียนต้องสั่งทางตราดเท่านั้นนะเพราะตราดเริ่มแล้ว โอ้โห เป็นปั้นเป็นเนื้อดีเกินอ่ะ
เนื้อเป็นเนื้อเลยครับ
ดูชะนีเกาะช้างมั่ง
เนื้อเป็นเนื้อเลยครับ
คุณสุปันบอกว่าเตรียมน้ำไว้ด้วยครับเหนียวติดคอนี่
<laughs> นี่ครับเนื้อเป็นเนื้อเลยเห็นไหม
ไม่ธรรมดา
เนื้อเป็นเนื้อเลย นี่ทุเรียนต้องเนื้อเป็นเนื้ออย่างนี้ครับ
ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเป็นเนื้อนะกินแล้วมัน
กินแล้วมัน
อิ่มหนำสำราญ
ถึงจะสะใจครับ
วางนี่เลย
สะใจนะ
ทุเรียนท่าน
ชะนีโอ้โห
เนื้ออย่างเงี้ยสะใจแน่นอน
หมอนว่าก็หมอนไว้ก่อน
หมอนมาครั้งนี้เลยครับหมอนมาครั้งนี้เลย เดี๋ยวจะกินเบิ้ลให้ดูนะครับกิน 2,000 รวมกันเลยนะ
ได้ทั้งนั้นนะ
หมอนชะนีมันพันอะไรลูกครึ่งของจันทบุรีนะ กินเป็น เดี๋ยวจะกินคู่กันเลย มีคน ดอยละเนื้อสวยมากครับคุณกำมนาถบอกสวยอยู่แล้วผมพูดเลยรูป top form มาก
อืม
เนื้อทุเรียน top form มาก โหยหมอนให้ตายเหอะเต็มไม้โอ้โหเรียกว่า
นะ
ทำไมหมอนเหนียวอ่ะ
มานี่หมอนเหนียวเหรอ
อืม
เอาหลังไม้บอกหมอนเหนียวมีคนแอบกินก่อนเรา
อ้าวแล้วจะมันล้นจาน
โอ้
จานหมอนจานทุเรียนจานนี่ฝา
อืมแยกเลย
ได้ครับแยกกันเลยครับแยกกันเลยครับ
อืมหมอนเหนียวเฉยเลย
ภรรยาผมเขาบอกหมอนเหนียว หมอนทองเหนียว
กินหมอนก่อนเขาถึงจะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องลองกินนะ
เดี๋ยวแม่ก่อนทำไมหมอนเหนียวเฉยเลย
เบื้องต้นคุณสุปันบอกว่าเหนียวติดคอนะครับเมื่อกี้ภรรยาผมแอบกินตรงนี้ไปก็บอกเหนียว
เห็นแบบไหน อ่ะ งั้นน้ำผายน้ำสีกระผายมันสวยไปเลยนะ
ปีนี้ถ้าทุเรียนผม แก้เดียวผมส่งไปให้ชิมครับพันธุ์พื้นเมือง คุณอนุพงศ์ได้เลย
เอาที่อยู่ไปแล้ว
เอาที่อยู่ไปเลยครับ inbox มาเลย
แก่เดี๋ยว
inbox มาเลย ที่อยู่ผมสาธารณะมากสวนลุงหมูประตูต้นไม้หาง่ายมากที่อยู่
ทุเรียนผมแก่เดี๋ยวจะส่งให้ชิม
โอ้ต้องแปลไว้
อ่านแก้เดียว
ปีนี้ถ้าทุเรียนผมแก่เดี๋ยวส่งมาให้ชิมเอาโอเค
แหมแก้เดียว
อันนี้ผมอ่านที่เขาพิมพ์มาไง
หิวตาลาย
ตอนนี้ผมเนี่ยน้ำลายสอมากแล้วนะครับ
หมอนเนื้อเหนียวเฉยเลย
แต่รอลุงหมูผ่าก่อนต้องบอกว่า หมอนจาก ตอนทองจากเกาะช้างเนี่ยเสด็จของความแห้งเลยนะ
อืมอันนี้ก็แห้งถึงแล้วนะ
ได้ความเหนียว เพราะว่ามันได้ความเป็นไอทะเลเนาะ
อืม
ได้เป็นความไอทะเลนะครับ
ไอ้ของทะเล
โอ้เห็นแล้วแบบซีดเลย
พอ
ลุงหมูชิมก่อนไหมอย่าเพิ่งผ่าหมดเลย
นะฮะ
แล้วเรามากินกันก่อนดีกว่า
เอา
เขาบอกหมอนดี ผ่าเม็ดเลย
ลองดู
ผ่าโชว์เม็ดเลย
เนื้อมันเหนียวหนึบเลยอะ
เขาบอกเนื้อเหนียว
เนื้อเป็นเนื้อเลยฮะเป็นก้อนเลยฮะ
ปกติหมอนมันจะไม่ได้เหนียวอ่ะ
โอ้โหดูฮะเนี่ยจมมีดยังไม่เจอเม็ดเลยฮะเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยดูเม็ด
หมอนไปสั่งกินเอาเองเลย
เนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเม็ดมีแค่นี้เองฮะเนี่ย มีจะเนื้อฮะแล้วกินโอ้โห
ผมกินฝั่งนี้
อืม
อืม
ปกติหมอนเนื้อไม่เหนียวแต่หมอนอันเนี้ยเนื้อเหนียวเหนียวเฉยเลย
อืม
<laughs> เหนียวงงเลยอ่ะ
ดูครับเม็ดติดเดียว อือหือ
ภูมิประเทศเขามีสวนเนาะ
เนาะ เนื้อ หวานอร่อยมาก
หนึบไหม
อืมอร่อย
ติด ได้เหนียวมาหน่อย
ได้เหนียวเฉยคือปกติหมอนไม่เหนียวไงแต่รอบนี้หมอนเหนียวไง
ได้ อันนี้หมอนเหนียว
อืม ดูละดูเม็ด
หมอนไม่ควรเหนียวแต่เหนียว
นิดเดียว อืมเอาไป
เนื้อเป็นเนื้อ
อืม
หมอนสไตล์หมอนนะผมไม่รู้พูดยังไงเหมือนกัน
อืม
จะหวานแบบหมอนกินอร่อยอ่ะ
แต่ลูกนี้มีแอบ มีความเหนียวหนืด
อืมหือ
หนืดแบบพอดีของมันอ่ะ
อร่อยมาก
ใช่จะเป็นเหนียวเนื้อนิด
อืม
รสชาติเข้มข้นดีมาก
ๆเข้มข้น
ไม่ใช่ลักษณะปกติ
ต้องบอกว่าอันนี้พิเศษนะ
มันไม่ใช่ลักษณะปกติของ
อืม
ใช่
หมอนไง
อืม
ดันเหนียว
ไม่ character ของเนื้อจะ ไม่เหมือนกินหมอนทั่วไป
โอ้อร่อย
ไม่เหมือนกินหมอนทั่วไปมันจะมันติดเหนียวเหนียว
เดี๋ยว
เหนียวหนืดเหนียวหนืดใช่
แน่นๆหนืดๆอ่ะปกติหมอนมันจะกินแบบหลวมๆหน่อยเนื้อมันอ่ะ
เกาะช้าง เกาะช้างเนี่ยปลูกทุเรียนอร่อยจริงๆเนาะเป็นชะนีเป็นหมอนอร่อยหมดเนื้อรสชาติเนื้อดีมากเนื้อมันแห้ง
ใช่ครับ มาต่อไปชะนีเลยไหมครับ
เอาเลย
เอาเลยนะ
อืม
ลุงหมูเลยครับ
มา
หนูก็จะผ่าอย่างเดียวเลย
อย่าเพิ่งผ่าครับกินก่อน <laughs> อ่ะชะนี
นี่เนื้อเข้มมาก
โอ้ยก็เกือบจมมีดเหมือนกันนะ
ตอนนี้มันมีเม็ดที่ไหนเรา
โอ้ยชะนี
มีแต่เนื้อเนี่ยอ่ะขายดู
ขอถึงสิ
โอ้โหดูซีดเลยชะนีเกาะ
นะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ช้าง
นี่มันได้หอมอ่ะ
คุณสุปันบอกดูแล้วอยากกินเองเลยนะ
อืม
อืม ดูเนี่ย
โอ้โห
อันนี้เนี่ยโคตรเหนียวเลยดูเห็นนึบเลยอันนี้เนี่ย
เม็ดรีบด้วยนะ
อืม
เม็ดรีบด้วยนะทำไปเล่นไป
อันนี้อย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่เอา
ฟันปลอมใครใส่ฟันปลอมไม่ดีฟันปลอมหลุดนะ
มันปั๊ม <laughs> เหนียวอะ
เดี๋ยวฟันปลอมติดออกมา
เหนียว โอ้โหเม็ดรีบด้วย
อืม
สีนี่แบบว่า ให้เขาถ่ายรูปนิดนึงก่อนให้เขาถ่ายรูปนิดนึงก่อนนะครับ อ่ะ ชิมเลย
หมอนหนึ่ง
ชิม
อืม
เห็นไหม
เดี๋ยว
เนื้อ
ด้วย
ชิมนะครับขออนุญาตชิมนะ
เนี่ยดูเนื้อครับอันนี้เหนียวหนึบแน่
อือหือ
อืม
อันนี้จะเหนียวติดคอแน่ชะนีเนี่ย
อัน
นี่แหละ
นี้เหนียวติดคอเลย
เหนียวติดคอแน่
ถามคุณสุปันต้นที่เราได้กินต้นนี้คือต้นที่จะทำพันธุ์มาให้เราใช่ไหม
โอ้โหมันเหนียวครับ
มันอร่อยจริง
โอ้โห เหนียวจริงๆขออนุญาตนะครับ
เหนียวติดคออ่ะเอาไปเรียกว่ากลืนยากอ่ะ
มันได้ความเหนียวความหวานความมันความหอมมันมาในตัวมันหมดเลยชะนีอ่ะ
คือไม่ฉุนนะลูกนี้ยังไม่ฉุนนะ
มันไม่ฉุนครับมันไม่ฉุน
หอมอยู่ในระยะหอม
ความหอมความหวานความมันมันในตัวมันเลยแล้วความเหนียวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันนะเหนียวหนึบเลย
อืม
เหนียวติดคอ
หวานขนลุก
ชะนีเกาะช้างครับ และผมบอกเลยพิเศษเลยเนี่ยบอกเลยนะ
อร่อยมากครับ
กินแบบไหน
ต้นพันธุ์เนี่ย
เหนียวเหนียวเหนียว
ต้นพันธุ์ชะนีเกาะช้างลูกที่ผมกินลูกเนี้ยนะครับ
เนื้อเหนียวมาก
คุณสุพันธ์ทำต้นพันธุ์มาให้เราแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวให้ลุงหมูประตูต้นไม้เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับกับชะนีเกาะช้าง สวนสุปัน
เดี๋ยวจะเปิดให้จอง
หน้าเนี่ยครับพิมพ์แล้วคุณสุปันยอดพันธุ์ที่ทำส่งให้ลุงหมูประตูต้นไม้ก็ต้นนี้แหละครับ
โอ้โหอร่อยมากครับ
เฮ้ย ต้องปลูกเองนะอย่างเงี้ยก็
เยี่ยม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 
ปลูก
ถ้าต้นนี้อร่อยขนาดนี้นี่ชะนีต้น เดี๋ยวต้นพันธุ์มานี่ผมเอาลงแปลงเลยผมเอาลงแปลงเลย
โอ้อร่อยจริงๆครับ
เอาลงแปลงเลย
เดี๋ยวจะเปิดให้จองก่อนเพราะของน่าจะเป็นช่วงปลายเดือน
ไปเดินใช่ไหม
เพราะว่าต้องเคลียร์หลังงานเหลืองจันทร์ของเราไปก่อน
โอ้
โอ้ดูเม็ดดิดูเม็ดดูเม็ด
ยอม
เม็ดรีบอ่ะ
พูดถึงนะพวกนี้
โหดูเนื้อดิ
เม็ดเล็กมาแล้วพวกชะนีพวกหมอนเนี่ยหาเม็ดโตยาก
ดูดิสี เทียบกับหมอนเทียบกับหมอน
แต่เหนียวมาก
เนาะ
เหนียวมาก
เหนียวแล้วเข้มข้นหอมหวานหวานหอมแล้วก็เหนียว สุดยอดเนื้อละเอียดมาก
แต่กลิ่นไม่แรงนะ
ไม่แรง
กลิ่นไม่
กลิ่นไม่แรง
ชะน
แรงกลิ่นไม่แรงหอมใช้คำว่าหีอมเลยอ่ะ
เฉย
มันยังชะนีมันไม่ได้หล่นจากต้นนะกลิ่นไงก็ไม่แรงถ้าหล่นจากต้นนะกลิ่นแรง อันนี้ทุเรียนตัดแล้วมันมาสุกเนี่ยเริ่มสุกเนี่ยปี
อ๋อ
อืม
เพิ่งล้าวเนี่ย ทานขนาดกำลังเนี่ยอร่อยมาก
เลยวันนี้ไม่ได้นะ
เลยวันนี้พรุ่งนี้มันก็จะนิ่มกว่านี้หน่อย
แต่เหนียวอ่ะ
แต่นี่กำลังดีกำลังทานเลย
แต่พอ
นะ
ผมพูดเลยนะครับว่า
ไอเม็ดไอไข่เม็ดนึง
พา
เขาเปิดจองไม่ใช่เหรอชะนีอ่ะเกาะช้างอ่ะลูกอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าลูกเขาเปิดจองเปล่าเปิดจองเปล่าคุณสุปัน
ไปจองกับเขานะ ไม่ได้กินจะเสียใจ
นี่ครับเนื้อ ไปดูเนื้อเขา
ดูเม็ด
ทำไมได้กินของอร่อยแต่ต้นปีมาเรื่อยๆเลยเนี่ย
โอ้ปีนี้ เนี่ย
อร่อยแต่ต้นปีนะ
ต้นปีเลยครับวันนี้ฮะ
ตั้งแต่กบทองเพลงแล้วนะ
ก็ต้องเพลงแล้ว
มาเจอหมอนทอง
โอ้โห มาเจอหมอนทองมาเจอชะนีโอ้โห
เกาะช้างเจอชะนีเกาะช้างโอ้โห
นะ
พอแล้วต้องแต่
เดี๋ยวผมกินให้ดูครับดู
เอา
เหนียว หอม คุณจรัญบอกชอบชะนีมากกว่าหมอนแล้วผมบอกเลยชะนีอันนี้ไม่ธรรมดานะอันนี้ชะนีเกาะช้างนะ
ใช่ถ้าช อบความหอมความเหนียวความมันเนื้อละเอียดก็ต้องชะนี หมอนจะเนื้อหยาบหน่อย แต่ก็ความหวานเขาสุดยอดอยู่แล้วเนื้อเขาหนา เนื้อมันจะละเอียดกว่าหมอน
โคตรอร่อยอ่ะพวกนี้
อือหือ
เป็นชะนีที่กินอร่อย เอาเงี้ย
อันนี้
เปิดศักราชชะนีอร่อยอ่ะชะนี
อืม
ลูกต่อไปนี่ คิดหนักเลยนะคิดหนักเลยนะเจอชะนีเกาะช้างลูกนี้เข้าไปตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผมจำรสชาติได้เลยนะ
อืม
เอาเป็นว่าเป็น pattern ของปีนี้เลยนะ
อืม
เอาเป็นว่าเป็น pattern ของปีนี้เลย อร่อยอร่อยจัด
หวานมันจริง
โหดจัด โหดจัด ผมพูดงี้ กินแล้วมันมีความสุขอ่ะ กินแล้วมันมีความสุข คือแบบ รสชาติดีมากเหนียวมาก ครีมมากเนียนมาก
โอ้
ทุเรียนเกาะช้างครับ โหดสุด แล้วหมูสรุปให้เพื่อนสมาชิกนิดนึงครับ
ไปไว้
ก็
มองกล้องนิดหนึ่งมองกล้องนิดหนึ่ง พูดยกหมอนก่อนยกหมอนก่อน
สนใจ อยากได้ทุเรียนเม็ดดีๆ ไปทานนะ คุณ ไปสั่งจองก็ได้ของคุณสวนคุณสุปันเนี่ยคุณสุปัญญาเนี่ย
สุปัญญาครับ
ทุเรียนเขาสุดยอดเลยครับอร่อยทั้งหมอนทั้งชะนีเนี่ยหาข้อติไม่ได้เลย สุดยอดจริงๆครับยอมรับยกนิ้วให้เลยครับ
ชะนี ชะนีครับ
นี่ชะนีนะ เนื้อก็เข้ม รสชาติก็เข้ม
ไม่มี
ครับ
หวานมันเหนียวหอม
กากนะ
เนื้อเนียน
สุดยอดเนื้อเด่นมาก
เหนียวจัดด้วย
เหนียวมาก
เหนียวจัดด้วยนะครับ ดูไม่มีรัดใบอ่อนเลยเห็นไหม
ไม่มีทุเรียนเขาสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์สุดๆผมใช้คำว่าสมบูรณ์เลยนะ
ทุเรียนสมบูรณ์
คือคุณกินทุเรียนสมบูรณ์เลยนะเนี่ยคุณดูไม่มีทุเรียนไม่มีรัดเนื้ออ่อนเลยนะ ไม่ทำให้คุณรู้สึกกระดากกระเดืองอะไรพวกนี้เลยนะกินแล้วเนียนลิ้นมากเนียนลิ้นมาก นะครับ มีดูหมอนอีกอ่ะ
อันนี้
อ๋อชะนีป่ะ
อันนี้
นี่
ชะนี
กำลังแกะชะนีมาเรื่อยๆ
โอ้โหดู
มีคำถามไหม
โอ้โหดูดิ ให้ตายเหอะ สวยจริงๆอ่ะ นะครับใครอยากจะกินชะนี เกาะช้าง สั่งคุณสุปัญญาได้เลยนะ แต่ถ้าใครอยากเดี๋ยวต้นพันธุ์
สั่งได้เลยครับ
มาที่เรา
สอบถามที่เราได้นะครับเพราะ
มีแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้จอง
เดี๋ยวเราจะเปิดออเดอร์ละ เราจะเปิดออเดอร์ละชะนีเกาะช้าง ผมใช้คำว่าต้นนี้ด้วย ลูกนี้ด้วยเนี่ย ใบจากต้นนี้เลยนะครับ ก็ อย่างที่ทุกท่านรู้นะครับ ว่าเป็นสมาชิกของเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า กล้าพันธุ์ที่ผมจะจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยนะครับ
กินอันไหนเอาตัวนั้น
จะต้องมีแหล่งที่มา ชัดเจน นะครับ แล้วก็ต้องกินแล้วด้วย ต้องกินแล้วด้วยนะครับ เนี่ยอย่างลูกเนี้ย ทุกท่านเห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วนะครับ ว่า เนื้อดีจริง ๆ นะครับ
อร่อยทุกปีอ่ะต้นเนี้ย
อร่อยทุกปีใช่ ไม่ได้หมายความว่าผมเนี่ยจะ จะทำพันธุ์แล้วมาขายลูกนะ
เรากินมาหลายปีแล้วถึงได้ทำพันธุ์
คือลูกนี้ เรากินมาก่อนหน้านี้แล้ว ต้นนี้เนาะ กินมาก่อนหน้านี้แล้วเราก็มีการ ดีลกับคุณสุปันนะครับ
กินหลายรอบแล้วรู้ไหม
ใช่หลายรอบแล้ว แล้วก็ได้จังหวะพอดีนะ ก็มากินให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับกับ ชะนีเกาะช้าง วงเล็บแหล่งที่มาชัดเจนนะผมช้ำอย่างนี้ แหล่งที่มาชัดเจนนะ ไม่ได้เขียนว่าชะนีเกาะช้างเฉยๆนะครับ ชะนีเกาะช้างจากสวนสุปันด้วยนะครับ ก็ ลุงหมูสรุปไปนิดนึงครับ สรุปนิดนึง
ครับ
ของกล้องนิดนึงครับลุงหมูอย่าเพิ่งบ่า
ก็
<laughs> ลุงหมูเก็บหมดเลย
มันจะสรุปยังไงครับของอร่อยก็คืออร่อยนะของรสชาติดีรสชาติดีเนื้อดี
อยากกินของอร่อยก็ไปที่สวน
แต่อยากกินที่อร่อยก็ไปที่สวนเขาได้เลยหรือ
อยากได้ต้นคุณภาพมาที่เรา
จะได้ต้นคุณภาพก็เดี๋ยวมาสวนลุงหมูได้ครับมีจำหน่าย
จำหน่ายแน่นอนแหล่งที่มาชัดเจน
ครับ อย่างที่มาชัดเจนครับ 100% เลยฮะ
ต้นพันธุ์ชัดเจนว่าจากไหนแน่นอน
ที่มาชัดเจนเลยฮะ
นะครับ ก็บอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงครับลุงหมู
ก็สนใจต้นพันธุ์นะ ลูกถ้าลูกก็ไปสวนคุณสุปันเขานะถ้าสนใจต้นพันธุ์มาที่ลุงหมูนะ 081-761-4575 081-761-2401 089-939-2635 3 เบอร์ครับติดต่อมาได้
เราอยู่ที่ไหนครับลุงหมู
จะอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
ระวังมิจฉาชีพ
ระวังมิจฉาชีพนะเพื่อนสมาชิก
ระวังนิดนะครับมิจฉาชีพแย่เหลือเกินครับ ของหมูนี่ก็เอาไปมิจฉาชีพเอาไปหากินกันแยะครับ
นะครับก็
ระวังหน่อยระวังหน่อย
โทรมา
ใครที่ซื้อ 9,000 ก็ลองโทรมาคุยก่อน3เบอร์นี้นะครับ
นะโทรมาคุยกันก่อนนะฮะ
แล้วก็บัญชีที่จะเปิดรับโอนก็จะเป็นบริษัทของเรานะครับบริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์นะครับแล้วก็วินัยละอ่อนวรลักษณ์ละอ่อนมีอยู่3บัญชีนั่นนะครับถ้ามัน บัญชีกขคงอะไรเงี้ยครับไม่ใช่นะครับต้องมีแค่3ชื่อเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับก็ชะนีเกาะช้าง จากสวนสุปันนะครับ แล้ว
หนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจ
ใช่จากต้นนี้ด้วยนะจากต้นนี้ด้วยนะน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็หมอนทองลูกนี้นะครับจากเกาะช้างลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โอ้ลูกนี้สุดจริงๆนะเหนียวมากๆเลย
อารมณ์เหมือน
แน่นอนเลยแหละ